สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่พี่ที่ผมเคารพท่านหนึ่งได้แนะนำเข้ามาทาง Facebook ส่วนตัวนะครับโดยเป็นหลักการของเฮอร์เมติกซึ่งผมได้แปลคลิปทำนองนี้ไว้เมื่อนานมาแล้วในช่องที่ไม่ใช่ช่องนี้ซึ่งหลายคนอาจจะพลาดเนื้อหาไปเนื่องจากทำไว้เมื่อนานมาแล้วดังนั้นครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะพูดถึงหลักการหรือกฎของเฮอร์เมติกอีกครั้ง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมแปลมาจากช่อง After School โดยผู้ที่นำเสนอคลิปนี้ชื่อว่าซาร่า อัลคาดีซึ่งเธอเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันพอสมควร ถ้าพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า ในยุคนี้มีผู้คนจำนวนมากที่กำลังให้ความสนใจในหลักการของเฮอร์เมติกอีกครั้ง และหัวใจสำคัญในการกลับมาของความรู้โบราณนี้ก็คือหลักการเฮอร์เมติกทั้งเจ็ด หลักการเฮอร์เมติกทั้งเจ็ดนั้นเป็นกฎที่ควบคุมความเป็นจริงนี้ หลักการเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดในยุคปัจจุบันผ่านทางหนังสือ The Kybalion อย่างไรก็ตามต้นกำเนิดของหลักการนี้ก็ยังมีความคลุมเครือและเก่าแก่พอๆกับเนื้อหาที่มันอิงจากบุคคลลึกลับที่พวกเราเชื่อกันว่าเป็นเฮอร์มิส ทริสเมจิสติส ซึ่งก็มีข้อถกเถียงอย่างชัดเจนเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเฮอร์มิส ทริสเมจิสติส นักวิชาการร่วมสมัยเชื่อว่าเขาเป็นเพียงแค่ตัวละครสมมุติโดยเป็นตัวแทนในการรวบรวมมุมมองตามแบบของเฮลเลนิสติกโดยกลุ่มคนที่คุณอาจเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มนักคิดแห่งยุคโบราณ ในขณะที่นักปรัชญาสมัยใหม่และเป็นผู้ที่มีความสนใจทางจิตวิญญาณต่างก็รู้ว่าเขานั้นมีอายุที่ย้อนหลังไปไกลกว่ายุคของเฮลเลนิสติกเป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นผู้ที่ถ่ายทอดและสอนองค์ความรู้โบราณให้แก่ศาสดาโมเสสหรือไม่เขาเองก็เป็นตัวของโมเสสเองเพราะได้รับการยืนยันจากนักไคบาลิสยุคแรกๆที่บอกว่าผู้ที่บอกเรื่องนี้เป็นตัวโมเสสเอง นี่จึงน่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอที่จะกล่าวว่าหลักการเหล่านี้แม้จะได้รับการอนุรักษ์และถ่ายทอดผ่านทางกลไกของลัทธิเฮอร์เมติกอย่างดีที่สุดแต่มันก็มีต้นกำเนิดที่เป็นสากลและเหนือกาลเวลาของโบราณกาลอย่างแท้จริง เพราะหลักการเหล่านี้เป็นภูมิปัญญาที่ก้าวล้ำเหนือกาลเวลาและไม่ได้เป็นของสำนักคิดใดๆทั้งสิ้น หลักการทั้งหมดมีอยู่เจ็ดประการด้วยกันดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่งหลักการแห่งจิตนิยม ข้อสอง หลักการแห่งความสอดคล้อง ข้อสาม หลักการแห่งการสั่นสะเทือน ข้อสี่ หลักการแห่งขั้วตรงข้าม ข้อห้า หลักการแห่งจังหวะ ข้อหก หลักการแห่งเหตุและผล และข้อเจ็ด หลักการแห่งเพศชายและหญิง เรามาเริ่มต้นกันที่ หลักการที่หนึ่ง หลักการแห่งจิตนิยม ที่กล่าวว่าทุกสิ่งคือจิต จักรวาลก็คือจิต หลักการนี้รวบรวมความจริงที่ว่าทุกสิ่งคือจิต โดยอธิบายว่าสรรพสิ่งซึ่งเป็นความจริงที่เป็นแก่นสารที่อยู่เบื้องหลังการแสดงออกและการปรากฏออกมาภายนอกทั้งหมด ซึ่งเราเรียกว่าจักรวาลทางวัตถุนั้น พูดง่ายๆว่าทั้งหมดเป็นจิตวิญญาณ และจิตวิญญาณนั้นแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่นิยามไม่ได้ แต่ก็สามารถเปรียบได้กับจิตที่มีชีวิตอันไม่มีที่สิ้นสุด เพราะจิตและวิญญาณเป็นคำคำเดียวกัน และสามารถเปลี่ยนมาใช้ทดแทนกันได้ สำหรับหลักการของเฮอร์เมติก การตระหนักถึงหลักการสากลข้อแรกของจิตนิยมนี้ สามารถพัฒนาชีวิตของเราได้โดยตรง ด้วยความเข้าใจที่ว่า ก่อนที่สิ่งใดจะถูกดึงดูดเข้ามาสู่โลกภายนอกทางกายภาพ ที่ปรากฏขึ้นมานั้น มันจะถูกควบคุมโดยภูมิปัญญาแห่งการสร้างสรรค์ของพลังงาน ที่เรารู้จักกันในชื่อของจิตในตัวคุณมาก่อน ดังนั้นการนำพลังจิตของเราไปใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น จึงเป็นวิธีการแรกที่เราดึงสิ่งเหล่านั้นเข้ามาสู่โลกทางกายภาพของตัวเอง ข้อสอง หลักการแห่งความสอดคล้อง เบื้องบนเป็นเช่นใด เบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้น ภายในเป็นเช่นใด ภายนอกก็เป็นเช่นนั้น จักรวาลเป็นเช่นใด จิตวิญญาณก็เป็นเช่นนั้น ความจริงที่หลอมรวมอยู่ในหลักการนี้ก็คือ จะมีความสอดคล้องระหว่างกฎเกณฑ์และปรากฏการณ์ของภพภูมิต่างๆ แห่งการดำรงอยู่และชีวิตอยู่เสมอ สัจพจน์โบราณที่กล่าวในถ้อยคำเหล่านี้ ที่ว่าเบื้องบนเป็นเช่นใด เบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้น เบื้องล่างเป็นเช่นใด เบื้องบนก็เป็นเช่นนั้น ด้วยการทำความเข้าใจหลักการนี้ จะนำมาซึ่งวิธีการหนึ่งในการไขปริศนาดำมืดของสิ่งต่างๆได้อย่างมากมาย ส่วนตัวแล้วฉันพบว่ากฎนี้มีประโยชน์มากที่สุด เมื่อเราแสวงหาความกระจ่างแจ้งของสิ่งที่กฎเกณฑ์นี้กำลังบอกอยู่ นั่นคือมันสามารถช่วยเรารู้จักธรรมชาติของตัวเราเอง ช่วยเรารู้จักจิตใจของเราเอง และช่วยให้เรารู้จักโลกรอบตัวเราได้มากขึ้น เนื่องจากมันได้สะท้อนถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกและในภพภูมิแห่งจิตสำนึกที่อยู่เหนือเราด้วย ยิ่งเราศึกษาสิ่งที่อยู่เบื้องล่างนี้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งสามารถเข้าใจสิ่งที่อยู่เบื้องบนได้มากขึ้นเท่านั้น สิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ใดก็ตามที่แสวงหาความเป็นจริงที่ต้องตระหนักรู้ เพราะบัดนี้เราสามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในจักรวาลและเกิดอะไรขึ้นในภพภูมิแห่งจิตสำนึกขั้นสูง เพียงแค่การสังเกตโลกรอบตัวเราและที่สำคัญที่สุดคือภูมิทัศน์ภายในของเราเอง ข้อที่สามหลักการแห่งการสั่นสะเทือน ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งทุกสิ่งเคลื่อนไหวทุกสิ่งสั่นสะเทือน หลักการนี้รวบรวมความจริงที่ว่าทุกสิ่งกำลังเคลื่อนไหว ทุกสิ่งสั่นสะเทือนและไม่มีสิ่งใดที่หยุดนิ่งอย่างแท้จริงหลักการนี้อธิบายว่ามีความแตกต่างของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากพลังงานสสารจิตและแม้แต่กระทั่งจิตวิญญาณที่แตกต่างกันไป ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นจากอัตราการสั่นสะเทือนที่ต่างกันซึ่งว่ากันว่าผู้ที่เข้าใจกฎแห่งการสั่นสะเทือนนี้อย่างแท้จริง คือผู้ที่สามารถครอบครองคทาแห่งพลังอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะภายในกฎนี้เราสามารถเข้าใจได้ว่าทุกสิ่งดำรงอยู่ที่ถูกแสดงออกผ่านทางการสั่นสะเทือนและมีอัตราการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกันซึ่งภายในอัตราการสั่นสะเทือนที่แตกต่างกันเหล่านี้มีอาณาจักรแห่งประสบการณ์และการสร้างสรรค์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเมื่อเราได้รู้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นการสั่นสะเทือนอย่างแท้จริงเราก็ย่อมรู้ได้ว่าการเพิ่มการสั่นสะเทือนของจิตสำนึกของเรานั้นจะทำให้เราสามารถปลดล็อกการเข้าถึงการปรากฏขึ้นของสิ่งใดๆก็ตามที่เราต้องการสร้างมันขึ้นมาซึ่งกำลังสั่นสะเทือนอยู่ที่ระดับของความเป็นจริงนั้น ข้อที่สี่หลักการแห่งขั้วตรงข้าม ทุกสิ่งมีคู่ทุกสิ่งมีแรงดึงดูดทุกสิ่งมีคู่ตรงข้าม สิ่งที่เหมือนกันและต่างกันก็เหมือนเหมือนกัน สิ่งตรงข้ามมีลักษณะเหมือนกันแต่แตกต่างกันในระดับสุดขั้ว ความจริงทั้งหมดเป็นเพียงสัจธรรมครึ่งเดียวความขัดแย้งทั้งหมดอาจสามารถปรองดองกันได้ หลักการนี้รวบรวมความเป็นจริงที่ว่าทุกสิ่งเป็นคู่ทุกสิ่งมีสองขั้วทุกสิ่งมีคู่ตรงข้าม ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสัจพจน์ของเฮอร์เมติกโบราณในแง่ที่ว่าทุกสิ่งเป็นและไม่เป็นในเวลาเดียวกัน ความจริงทั้งหมดเป็นเพียงสัจธรรมครึ่งเดียวความจริงทุกประการเป็นเท็จครึ่งหนึ่งทุกสิ่งมีสองด้านมันอธิบายว่าในทุกสิ่งมีสองขั้วหรือด้านตรงข้ามและสิ่งตรงข้ามนั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงสองขั้วของสิ่งเดียวกัน ตัวอย่างที่หนังสือคาเบเลียนได้ยกมาก็คือไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความร้อนสมบูรณ์หรือความเย็นสมบูรณ์คำว่าความร้อนและความเย็นหมายถึงระดับที่แตกต่างกันของสิ่งเดียวกันและสิ่งเดียวกันที่แสดงออกมาเป็นความร้อนและความเย็นนั้นก็เป็นเพียงแค่รูปแบบหนึ่งของอัตราการสั่นสะเทือนที่ต่างกัน ดังนั้นความร้อนและความเย็นจึงเป็นเพียงสองขั้วของสิ่งที่เราเรียกว่าความร้อน หลักการเดียวกันนี้ปรากฏในกรณีของแสงและความมืดซึ่งเป็นสิ่งเดียวกันความแตกต่างที่ประกอบด้วยระดับที่แตกต่างกันระหว่างสองขั้วของปรากฏการณ์เดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่คุณมีอยู่จริงๆคือการไม่มีแสงหรือการมีแสง และเมื่อไม่มีแสงนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าความมืดถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นแค่สองขั้วของสิ่งหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์หนึ่งเดียวหลักการแห่งขั้วตรงข้ามนี้สามารถพัฒนาชีวิตเราได้ดีที่สุดด้วยการช่วยเรามองเห็นโลกรอบตัวได้อย่างชัดเจนมากขึ้น กี่ครั้งแล้วที่เราเห็นแรงที่ตรงข้ามกันกระทำตัวเหมือนกันในธรรมชาติ กี่ครั้งแล้วที่เรารักมากเสียจนกลายเป็นความเกลียดชังที่อยู่ตรงข้าม กี่ครั้งแล้วที่เราใส่ใจมากเสียจนกลายเป็นความเย็นชาที่อยู่ตรงกันข้าม ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่แตกต่างกันของหลักการขั้วตรงข้ามและวิธีที่พลังงานหนึ่งถูกแบ่งแยกออกเป็นขั้วตรงข้ามตามสเปกตรัมนั้นๆข้อที่ห้าหลักการแห่งจังหวะ ทุกสิ่งนั้นไหลเข้าและไหลออกและมีน้ำขึ้นน้ำลงในทุกสิ่งทุกสิ่งมีขาขึ้นและขาลงมีการแกว่งของลูกตุ้มปรากฏในทุกๆสิ่งความกว้างของลูกตุ้มที่แกว่งไปทางขวาก็กว้างเท่ากับการแกว่งไปทางซ้ายมันเป็นจังหวะที่ชดเชยต่อกัน หลักการนี้แสดงถึงความจริงที่ว่าในทุกสิ่งมีการแสดงออกของการเคลื่อนไหวที่สามารถวัดได้เป็นการมาและการไปมีการไหลเข้าและไหลออกในแบบที่เท่าเทียมกัน การแกว่งไปข้างหน้าและข้างหลังก็เป็นการเคลื่อนไหวที่คล้ายกับลูกตุ้มหลักการข้อนี้สำคัญมากเพราะเมื่อเราตีความในสิ่งที่เราเห็นในยุคนี้ หากเราไม่มีความรู้ในเรื่องหลักการแห่งจังหวะ เราก็จะไม่เข้าใจว่านี่คือการกระทำเพื่อชดเชยซึ่งจะมีผลตอบแทนบางอย่างที่เกิดขึ้น หมายความว่าหากเคยมีกลุ่มคนหรือที่เรียกง่ายๆว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่เป็นรูปแบบของแนวความคิดบางอย่างแม้ว่ามันจะเป็นความรู้โบราณแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เคยถูกกดข่มเอาไว้ในตอนนี้ มันจะกลับกลายเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามที่แสดงออกมาโดยสิ้นเชิง มันคือการตอบโต้เพื่อชดเชยในสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อเราใช้หลักการแห่งจังหวะเราก็จะสามารถเข้าใจบริบทที่กว้างขึ้นของสิ่งที่กำลังเป็นไปในยุคนี้ เพราะตอนนี้เรากำลังมองมันผ่านสายตาที่เหมาะสม เราจะเข้าใจได้เป็นอย่างดีว่าแก่นแท้ทั้งหมดที่เราได้มองเห็นที่กำลังเกิดขึ้นในยุคนี้ แท้จริงแล้วมันมาจากวัฏจักรที่ใหญ่กว่า เมื่อเรามีความรู้เกี่ยวกับหลักการแห่งจังหวะ เราก็จะสามารถรับรู้ถึงการแกว่งของลูกตุ้มที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเกิดขึ้นภายในการเคลื่อนไหวและภายในจิตสำนึก และไม่ว่าคุณจะแกว่งลูกตุ้มไปทางใด ในระดับใดก็ตาม ก็ย่อมจะเกิดการแกว่งของลูกตุ้มที่ดำเนินไปในทิศทางตรงข้าม ในระดับที่มีความเข้มข้นเท่ากันเสมอ นี่คือวิธีการที่นักเล่นแร่แปรธาตุดึงตัวเองออกจากโมเมนตัมแห่งกรรมนี้ได้ มันคือการที่เราวางตำแหน่งตัวเองในตำแหน่งที่เราต้องการในโมเมนตัมแห่งกรรมนี้ เป็นการตั้งใจเลือกตำแหน่งของเราอย่างมีสติที่ณตำแหน่งนั้น เราก็จะทำให้มันกลายเป็นกลางที่ตำแหน่งนั้น และนั่นคือวิธีการที่เราหลีกเลี่ยงโมเมนตัมแห่งกรรมที่กำลังเกิดขึ้นและจากวัฏจักรตามธรรมชาติ ข้อที่หก หลักการแห่งเหตุและผล ทุกสาเหตุล้วนมีผลของมัน ทุกผลย่อมมีสาเหตุของมัน ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามกฎนี้ ความบังเอิญเป็นชื่อเรียกของกฎนี้ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ มีสาเหตุอยู่มากมายก่ายกอง แต่ไม่มีสิ่งใดเลยที่รอดพ้นจากกฎนี้ได้ หลักการนี้รวบรวมความเป็นจริงที่ว่ามีเหตุสำหรับทุกผลและมีผลสำหรับทุกเหตุ มันอธิบายว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามกฎและไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญเพียงอย่างเดียว หลักการแห่งเหตุและผลนี้มีคำที่ได้รับความนิยมยิ่งกว่านั้นก็คือกฎแห่งกรรม และสิ่งที่กฎนี้บรรจุอยู่ภายในก็คือความรู้ที่ว่ากรรมนั้นก็สามารถดำรงอยู่ในระนาบของจิตสำนึกขั้นสูงได้ ซึ่งหมายความว่าสาเหตุของสิ่งที่เรากำลังประสบอยู่นั้นไม่ได้มาจากโลกแห่งวัตถุเสมอไป ด้วยเพราะรู้ว่าสิ่งต่างๆมีเหตุและผลอยู่เสมอ เราจึงสามารถพัฒนาชีวิตของเราได้อย่างมากมาย หากเราสามารถใช้ความรู้นั้นในแบบที่นักเล่นแร่แปรธาตุโบราณทำ ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราได้รับผลกระทบจากสาเหตุนั้น เมื่อเราเปลี่ยนแปลงวิธีการที่เราตอบโต้ ตอบสนอง ต่อสิ่งกระตุ้น หรือสิ่งเร้าใดๆก็ตาม ตอนนี้เราก็สามารถก้าวข้ามเส้นของกฎแห่งกรรมนั้นได้ สิ่งนี้ทำได้ด้วยการพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำความเข้าใจว่าอะไรคือต้นตอของสาเหตุนั้นเป็นอย่างแรก อะไรคือการกระทำแรกสุดที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้ไปแบบนั้น จากนั้นจึงเลือกใช้เจตจำนงเสรีด้วยสติของเราเอง เพื่อที่จะตอบสนองในรูปแบบที่แตกต่างออกไป แทนที่จะตอบโต้จากสภาวะไร้สติโดยอัตโนมัติ นักเล่นแร่แปรธาตุใช้จิตสำนึกและเจตจำนงเสรีของตนเองเพื่อเปลี่ยนสาเหตุจากผลและเปลี่ยนผลจากสาเหตุด้วย ข้อที่เจ็ดหลักการแห่งเพศชายและเพศหญิง หลักการนี้ระบุว่ามีเพศอยู่ในทุกๆสิ่งทุกสิ่งมีพลังเพศชายและพลังเพศหญิงปรากฏให้เห็นในทุกมิติ หลักการนี้บ่งบอกว่ามีพลังแห่งเพศในทุกๆสิ่งซึ่งในโลกทางกายภาพนี้มันปรากฏออกมาในรูปแบบของเพศสภาพในมิติที่สูงกว่ามันก็ใช้รูปแบบที่สูงกว่าแต่หลักการจะเหมือนกันอยู่เสมอ ทุกๆสิ่งและทุกๆคนมีองค์ประกอบสองอย่างทุกสิ่งที่เป็นชายก็มีองค์ประกอบที่เป็นหญิงอยู่ภายในด้วย และทุกสิ่งที่เป็นหญิงก็ล้วนมีองค์ประกอบที่เป็นชายอยู่ภายในเช่นเดียวกัน หลักการแห่งเพศชายและหญิงนั้นทรงคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะเมื่อเราเข้าใจว่าเรามีองค์ประกอบทั้งชายและหญิงในระดับและอัตราส่วนที่แตกต่างกัน เราก็สามารถใช้สิ่งนั้นเพื่อการสร้างสรรค์ทางจิตใจได้ในลักษณะเดียวกันกับที่ผู้ชายและผู้หญิงได้สร้างชีวิตที่เป็นเด็กขึ้นมา ในมิติทางจิตใจเราสามารถใช้พลังของชายและหญิงและองค์ประกอบภายในตัวเราเพื่อการสร้างสรรค์และฟื้นฟู เราสามารถนำกฎนี้ไปใช้กับสิ่งสร้างทางจิตใจของเราได้ โดยการดึงดูดสิ่งสร้างเหล่านี้ให้เข้าหาเราด้วยพลังแม่เหล็กที่เรามีอยู่ พลังแม่เหล็กของเราเป็นส่วนหนึ่งของกายแห่งอารมณ์และกายแห่งอารมณ์คือองค์ประกอบของเพศหญิง ดังนั้นเมื่อเรารวมพลังเพศชายเช่นความคิดและการกระทำเข้ากับพลังหญิงของเราที่เป็นแม่เหล็กซึ่งมาจากกายแห่งอารมณ์และกายแห่งประสบการณ์ที่เราเรียกมันว่าผ่านทางความรู้สึกทางอารมณ์ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นคือการขยายความสามารถในการเป็นแม่เหล็กของเราและเช่นเดียวกับแม่เหล็กสิ่งสร้างสรรค์ของเราก็จะถูกดึงเข้ามาและถูกเรียกให้มาหาเราได้ ดังนั้นการรวมพลังงานทั้งสองนี้ไว้ด้วยกันเป็นวิธีที่เราเรียกว่าการใช้จิตดลบันดาล สิ่งที่ฉันจะบอกคุณต่อไปนี้มันเกี่ยวข้องกับหลักการเฮอร์เมติกทั้งเจ็ดซึ่งไม่เคยมีการสอนที่ไหนมาก่อนอีกทั้งไม่เคยมีการถูกพูดถึงและไม่เคยมีใครบอกเล่าแบบนี้ จากข้อสังเกตของฉันนั่นก็คือกฎทั้งเจ็ดนี้แท้จริงแล้วเป็นแค่หลักการเดียวและเป็นกฎหนึ่งเดียวที่ได้ถูกแผ่กระจายออกเป็นรังสีเจ็ดแบบและเป็นกฎและหลักการเจ็ดแบบที่แตกต่างกัน ดังนั้นพวกมันจึงเป็นกฎเดียวกันทั้งหมด และสาเหตุที่เราเห็นพวกมันเป็นเจ็ดก็เพราะมีการแสดงออกและวิธีการถ่ายทอดในแบบที่แตกต่างกันไปทั้งหมดเจ็ดรูปแบบ คุณสามารถใคร่ครวญในสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไป เพื่อที่จะทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและแท้จริงมากขึ้น ฉันขอแนะนำให้คุณลองศึกษากฎเหล่านี้เพิ่มเติมด้วยตัวของคุณเอง อย่าได้เชื่อในสิ่งที่ฉันพูด แต่จงออกไปและใช้ชีวิตของคุณ และทำการสังเกตว่าหลักการทั้งเจ็ดนี้ดำเนินไปอย่างไร และมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันอย่างไร ในทุกๆสิ่ง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ หรือทั้งภายในและภายนอก แล้วคุณจะสามารถพัฒนาชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริง เอาล่ะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ ฝากกด subscribe กับช่อง Book for Life แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ที่ช่องนี้ ได้ในทุกๆวันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ